โอเค วันนี้เราจะมา รีวิวกล้องเฮียนะ <laughs> วันนี้เราจะมาเปิดกล่องหมวกกันน็อกกันนะครับ
กองบ้า ลี ลี
วันนี้สั่งหมวกกันน็อก One piece มา เป็นลาย One piece นะฮะ ราคา 2,990 บาท เพิ่งได้รับของมาวันนี้สดๆร้อนๆ เอาแล้วไปถ่ายตัวเองทำไมวะเนี่ย เนี่ยเขาบอกว่า ก่อนเปิดพัสดุให้ถ่ายวิดีโอให้ด้วย ว้าว เห็นไหม ถ่ายดูดีๆนะ ไม่ใช่มัวแต่ดูกล่อง
อ่ะ
มา
มันเห็นสายนิดนึงอะเมื่อกี้
เห็นเลยนะ
เห็นสายไอ้นี่นิดนึง
ไม่เป็นไรหรอก
เสียฟัน
นี่นะ หน้ากล่อง เห็นไหม
เห็น
เดี๋ยวถ่ายข้างๆ รูปลูฟี่
มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อันนี้แสงมันนั่น
เหรอเดี๋ยวค่อยแกะ
เดี๋ยวเราจะแกะกล่อง
ห่อโฟมมาอย่างดีนะครับ
เสียฟัน ห่อบับเบิ้ล
เดี๋ยว แกะเลย เอ๊ะ อ้าว ดูไม่ได้นะ
อืม
ด้านนี้ เป็นสัญลักษณ์ของธงลูฟี่นะครับผม ฝั่งนี้ มีติดรูปอยู่กี่คนสี่คนเหรอ
มี 4 5 6
อ๋อเดี๋ยว ตัวนี้จะมีซันจิ ลูฟี่ โซโล แล้วก็มาฝั่งนี้ เป็นแฟรงกี้ ชอปปี้
ชอปเปอร์
ชอปปี้ ชอปเปอร์ ชอปปี้อะไรชอปเปอร์
เออ
แล้วก็ ซันนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทาฟังก้ารอ แล้วก็ซาโบ ตัวนี้จะเป็น S
เดี๋ยวเพิ่งขอแป๊บนึง มันเบี้ยว
เห็นไหม
โอเค
S แต่วันนี้ที่ผมสั่งมาเนี่ยเป็นลายของ ลูฟี่นะเนี่ยมันก็จะบอกข้างกล่องนะ โฟกัสป่ะ
ไม่เดี๋ยว
ถ้าใกล้เกินมันจะไม่โฟกัส
โอเคได้
นี่นะ เขาก็จะติดมาบอกว่าเราเนี่ยสั่ง ลายลูฟี่แล้วก็เนี่ยไซส์ L ดูว่าจะใส่ได้พอดีไหม โอเค กล่องไม่มีการแกะนะเนี่ยติดสติกเกอร์ หรือมีการแกะมาแล้วเนี่ยเห็นเปิดๆนิดนึง ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวรอดู โอเค รู้สึกว่า รูปที่อยู่ข้างกล่องเนี่ยน่าจะเป็นรูปของเฉพาะ ที่มีหมวก หมายถึงว่า
จำหน่าย
ที่เอามาทำลายของหมวกอะ เพราะตัวอื่นไม่มี นามิไม่มี โรบิน อุซปไม่มี เดี๋ยวเรามาเปิดดู ไม่รู้ว่านี่มันมีรอยเปิดอยู่ไหมนะ แต่สติกเกอร์มันไม่นี่ลองเข้ามานี่
เดี๋ยว
เห็นไหม ถ่ายด้านบนได้ไหม ลองเปิดดูนะ บอกก่อนว่า หมวกตัวนี้เป็น ผมไม่รู้ว่ามันเป็นลิขสิทธิ์แท้ไหมนะ ยังไม่ได้หาข้อมูลแต่ว่า สั่งมาในราคา9ราคาเต็มมัน2,990 บาทได้ส่วนลดของร้าน150 บาทแล้วก็ส่งฟรีตัวนี้ อันนี้อะไรการขอบคุณไม่เกี่ยว ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก อุ้ยในกล่องก็จะมี อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรกันกระแทกเหรอ เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรไม่รู้
มีอะไรข้างในไหม เป็นกระจกเหรอ เป็นหน้ากาก
หน้ากากเหรอ
ไม่โฟกัสเลยเดี๋ยว โอเค
อันนี้ น่าจะเป็นหน้ากาก เดี๋ยวไว้ก่อน จำวิธีการใส่ด้วยนะ ชึบ ว้าวอ่ะเดี๋ยว
ไม่โฟกัสไม่โฟกัส
นะ
ไม่โฟกัส
ไม่โฟกัสได้ไง
ได้แล้ว
กดตัวกลางลองกดตรงหน้าจอมันจะโฟกัสให้ เห็นไหม โฟกัสไหม เอาไว้ก่อน หมวกเอาไว้ก่อน ดูอย่างอื่นก่อนว่ามันมีอะไรมาให้บ้าง
ปกืออุปกือ
ก็จะมีอันนี้เป็น มันจะเป็นอะไรอ่ะ
ใส่ข้อแมส
ไม่ใช่สายของแบดบ้าอะไรหรอ ไม่รู้อะไรเดี๋ยวค่อยดู ไอตัวนี้
คู่มือ กระเป๋า
เหรอ
กระเป๋าใส่หมวกปะ
เดี๋ยวดูก่อนไม่รู้ เป็นหนังสือ อะไรสักอย่าง อ๋อ
ไม่เล่นพับเกี่ยวกับอะไร
พวก บอกคุณสมบัติหมวกกันน็อกอะ ซักได้ด้วยถอดซักได้ อันนี้ ค่อยดู ไม่จำเป็นเท่าไหร่ อันนี้อะไรอันนี้เวอร์ชั่น เหมือนกันเหรอ อ๋ออีกแบบหนึ่ง บอกวิธีการใช้ตัวนี้ อ่ะ ปิดยังไงวะนะ ชึบชึบโอเค ตัวนี้ อันนี้คือราคา
เดี๋ยว
ที่เขาใส่มาให้ดูเห็นไหม
ย้อนแสง
เห็นไหม เห็นไหม
ประมาณนั้นอะ
ไม่เห็นไม่เป็นไร มาเปิดหมวกกัน ชึบ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้าคลุมมาให้เลยลาย ลูฟี่ สัญลักษณ์ของลูฟี่ One piece
โอเค
โอเค แกะให้ดูว่าข้างในมีอะไรนอกจากหมวกกันน็อกจะมีอะไรไหม
จะมีหมวกเดียวป่ะ
อ๋อนี่ก็มีหน้ากากให้เนี่ย
อาจจะที่เปลี่ยนป่ะ
อ๋อแต่เป็นหน้ากากใส
อ๋อ
โอเค อ่ะ ให้ดูคร่าวๆ
หมุน
โอ้โห
หมุนเลยจ้าหมุน
สวยอะ เชโด เชโด อ่ะดูลายก่อน ข้างบนนี่คือแน่นอนเป็นสัญลักษณ์ของลูฟี่นะครับผม แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็มีหน้ากากอยู่นะแต่ว่าน่าจะเป็นหน้ากากใส ส่วนไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย เป็นหน้ากากสี กันแสง น่าจะแถมมาให้ นะครับ เบอร์ L ติดไว้อยู่ โอเค ตรงนี้ตัวระบายอากาศปรับได้ โอ้โหตื่นเต้น <laughs> โคตรสวย คือมีทุยด้วยอ่ะเนี่ย ทรงมันแบบ ยังไง หัวทุยอ่ะ โอเค รูปทรงก็เหมือนหมวกกันน็อกเต็มใบทั่วไปแหละแต่ว่า มันเป็นลายลูฟี่ไงเป็นลายของการ์ตูน One piece อะ ข้างบนก็เป็นตัวระบายอากาศนะครับสองฝั่ง โอเค อันนี้อะไร อันนี้น่าจะเป็นการ์ด แข็งนะตัวเนี้ย เดี๋ยวดูก่อน แถมการ์ดแข็งมาให้นะครับเป็น เนี่ย เห็นไหม ตัวนี้ถ่ายมุมนี้ เนี่ยก็จะมี สัญลักษณ์ของชอปเปอร์ ของ S อันนี้ อะไรวะ
แฟรงกี้
แฟรงกี้โซโลลูฟี่ซันจิรอ ซาโบแล้วก็ของซันนี่นะครับผม ฝั่งนี้ มันคืออะไรอ่ะ เป็นสัญลักษณ์ของไอ้นี่อ่ะของหมวกกันน็อกอ่ะ ของยี่ห้อเขาปะไม่รู้เหมือนกันนะ
น่าจะใช่นะเพราะเมื่อกี้ก็เป็นของตัวบีกันนะ
ใช่ ก็คือน่าจะเป็นของลิขสิทธิ์ละมั้ง
เบลโมล่า
โอเคนี่ก็เป็นบัตรแข็งให้มานะครับ โฟม ของหมวก คือนุ่มเลยอ่ะอันเนี้ย แบบ ดูนะ นุ่มเลยอ่ะ คือ ปกติที่ผมใส่อยู่เป็นเบอร์ L แต่ว่าอันนี้ผมก็สั่งเบอร์ L มาไม่รู้ว่าจะยังไงเดี๋ยวลองใส่ดูก่อนนะ ว่ามันจะพอดีไหม มือสั่น ลองดูนะ เป็นไง
เหมือนมันจะเล็กกว่าไหม
เหรอ
คิดว่านะไม่แน่ใจ
แต่พอดีนะ
เหรอ ลองหันมา เมื่อกี้มันอาจจะยังไม่ลงล็อก แต่มันเห็นคางว่ะ
เหรอ เอาอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวค่อยมาดูในคลิปเอาแล้วกันนะ
ว้าว
เดี๋ยวเจงค่อยมาดูในคลิปเอานะ
เหรอ เอาตัวเองลองใส่ดูไหม ลองใส่ดูอ่ะ โอ้โห หันไหนหันข้างดิ หันมาเดี๋ยวค้างไว้นะ แล้วค่อยๆหันมา อีกฝั่งหนึ่งหันอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โห สุดยอด อ่ะโอเคถอดมา โอ้ย คือแบบ เจ๋งอะ โอเค โดยรวมก็ สำหรับผมก็ถือว่าถูกใจนะ สวยงามมาก สีคือสดมากอะ ดูดิ แจ๋ว โอเคสินค้าก็ประมาณนี้นะครับ อยากได้ก็ เพื่อนๆก็ลองไปสั่งกันดูนะครับ มีจำนวนจำกัดนะ ตัวนี้ มีจำนวนจำกัด อยากได้ก็รีบไปสั่งมาไว้เลยนะครับ